นายจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมที่มีชื่อในโผจะย้ายมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนั้นคงจะขึ้นควบตําแหน่งหัวหน้าพักเพื่อไทยแทนนายยงยุทธวิชัยดิตอดีตรองนาย,ยกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่โดนพิษการเมืองคดีสนามกอล์ฟอาภัยเล่นงานไปก่อนหน้านี้ด้วยโดยที่ประชุมใหญ่พักเพื่อไทยมีโอกาสสูงมากจะมีการลงมติในวันที่30ตุลาคมเลือกนายจารุพงษ์เป็นหัวหน้าพักคนใหม่ เนื่องจากเป็นที่ท,ทราบกันดีว่าเป็นคนที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรมีความไว้วางใจสูงรวมทั้งนายจรุพงศ์ยังเป็นที่ยอมรับของกลุ่มคนเสื้อแดงจึงได้ให้นายจรุพงศ์มาดูแลงานกระทรวงมหาดไทยที่มีอำนาจในการสั่งการดูแลพื้นที่ทั่วประเทศได้มากกว่ากระทรวงคมนาคมอีกทั้งเพื่อให้สมฐานะในการเป็นหัวหน้าพักเพื่อไทยด้วย ขณะที่นายแพทย์ประดิษฐ์สินทวานรงค์นะคะที่มีชื่อเข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณาสุขแทนนายวิทยาบุรณสิรินั้นในสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งรักษ์ชินวัตรก็ได้รับแต่งตั้งในตําแหน่งสําคัญสําคัญอาธิกรรมการและกรรมการบริหารหรือบอร์ดบริษัทการบินไทยจํากัดมหาชนและผู้ทรงคณวุฒ์ด้านการแพทย์แผนไทยในคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติทํางานประกบนายวิทยาในกระทรวงสาธารณาสุขมาโดยตลอดค่ะ ครับผมขณะที่โผครม,มอรปูสามล่าสุดนะครับมีดังต่อไปนี้นายปลอดประสบธุรสวรดีเป็นรองนายกรัฐมนตรีนายสุรพงศ์โตวิจักชัยกุลเป็นรองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายพงศัก์รัตพงศ์ไพศาลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและสมาชิกบ้านเลขที่111เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน นายพงเทพเทพการนาอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและสมาชิกบ้านเลขที่111เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายเสริมศักดิ์พง tutor, vibe, Entonces, พาณิชย <intell> ์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและสมาชิกบ้านเลขที่111เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายประชาประสบดีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพลตำรวจโทชัดกุลีลกโยกจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นายสิริวัตรขจรประสาทลูกชายของเสนานพลตรีสนันขจรประสาทจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ไปเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายแพทย์ชนนั่งสีแก้วเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขขณะที่ทางด้านของนางสาวสันสนีนาคพงศ์รัฐมนตรีประจําสํานักนายกรัฐมนตรี นายวรวัตรเอื้ออภิญญกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีขนาดที่ทางด้านของนายชัดชาตินะครับสิทธิพันธ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนั้นขยับขึ้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมด้านของพลเอกพลินสุวรรณศนัขออภัยครับสุวรรณธัศนะครับอดีตผู้บัญชาการกองพลที่1รักษาพระองค์ พลเอกพฤกษ์สุวรรณทัศนะครับอดีตผู้บัญชาการกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์เพื่อนสนิทพันตํารวจโททักษินเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมขณะที่ทางด้านของนายประเสริฐจันทรระวงทองนะครับสสนครราชสีมาพักเพื่อไทยนั้นย้ายไปเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมครับค่ะนายวิสารเตชะธทีราวัน์นะคะอดีตสสจังหวัดเชียงรายและสมาชิกบ้านเลขที่1 1 1สสายตรงนักการเมืองดังภาคเหนือ ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนายุคนลิมแหลมทองลิมแหลมทองนะคะอดีตประหลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สายตรงของนายบรรหาศิลปอาชาประธานพักชาติไทยพัฒนาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายยุทธพงศ์จรัสเถียนสอสอจังหวัดมหาสารคามพับเครือไทยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายประดิษฐ์พัทรประสิทธิ์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายนัทวุฒิไส้เกลือแกนนาคนเสื้อแดงเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในปัจจุบันโยกไปเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นายสุนทยาคุณปลื้มแกนนำพักพลังชนกลับมารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมแทนภรยาคือนางสุกมลคุณปลื้ม นายประเสริฐบุญชัยสุขสสจังหวัดนครราชสีมาพักชาติพัฒนาเด็ <c oughs> กในคาถานายสุวัลลิปตะพันลบแกนนำพักชาติพัฒนาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมส่วนรัฐมนตรีที่หลุดจากตำแหน่งประกอบด้วยพลเอกยุทธศักดิ์สิประภารองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงนายสุชาติธาดาธมรงเวชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายวิทยาบุรณศิริรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดลอ้อมนายอารักษ์ชนทานนลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนายภูมิสารพลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นายธีระวงศ์สมุทรรัฐมนตรีว่าการก,ะกะระทรวงเกษตรและสหกรณ์นางสุกุมนคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและหม่อมราชวงศ์สวัดสวดิวัตรรัฐมนตรีว่าการก,กระทรวงอุตสาหกรรม ขณะที่กรณีนายจุตภพรพรมพันธ์แกนนำคนเสื้อแดงเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าหลุดโผครมปูสามแล้วอาจจะได้เพียงรางวัลปลอบใจเท่านั้นค่ะ